ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ ผู้บ่าว ขออนุญาตถ่ายแน่ เขยภูไทพากินพาเที่ยวมาถ่ายเบิ่ง วิธีการล้างรถพี่น้อง CPX ล้างรถ CPX คันหนึ่งใช้เงินจักบาทพี่น้อง 150 บาทเองพี่น้อง เคลือบสีให้พร้อม พ่นแว็กเคลือบเงาให้พร้อมพี่น้อง ล้างรถอยู่พระราม 3พี่น้อง ข้างโลตัสพระราม 3 เขตยานนาวาพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อวิธีการล้างรถนี่เด้อ มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายตอนล้างพี่น้อง ผู้บ่าวล้างรถพี่น้อง โสดเด้อพี่น้องเด้อ โสด สาวสนใจก็ นี่แหละ ชื่อเพจเพิ่นโพงผางพี่น้อง ชื่อผาง ผู้บ่าวผางเด้อ ชื่อเพจเพิ่นเด้อ ฉีดน้ำไล่ฝุ่นไล่ดินออกหมดแล้วก็เฮาจั่งสิมาลงคลองเนาะ เบิ่งเอาพี่น้องวิธีการล้างรถเนี่ย ล้างมอไซค์นี่ บ่ได้ว่าล้างมอไซค์อย่างเดียวเด้อพี่น่ะ เลาะคลองเลาะท่อนำอีก
หาเก็บหลอด
หาเก็บหลอด ก็ มาเบิ่งใกล้ๆหน่อยดู
ว่าจะกลับบ้านแล้ว ไม่กลัว กลับบ้านแล้ว
เสี่ยวชวนไปกินเบียร์ยังพา เสี่ยวตัว
มาเบิ่งมุมไกลพี่น้อง กลิ่นหอมขนาดพี่น้องเอ้ย ถ่ายใกล้บ่ได้ดอกนี่ กลิ่นหอมโพด อันดับแรกเฮาก็ลงคลอง ลงคลอง ใช้ฟองน้ำเช็ดๆ ถูๆ ตามซอกตามมุมมันให้มันเช็ดก่อนพี่น้อง แล้วเฮาก็จั่งมา ฉีดโฟมล้างสีเนาะ ตอนนี้เฮาเอาช่วงล่างไปก่อน
พูดข้างในก็ว่า
ขณะนี้ตอนนี้ก็รถกระบะกำลังมาพี่น้อง รถกระบะก็ใช้เงินจักบาท ค่าล้าง 200 บาทพี่น้อง ล้างรถกระบะ ล้างรถฝุ่นเด้อพี่น้อง 200 บาท ขัดสีก็ 900 บาท เคลือบสี 600 บาทพี่น้อง ล้างห้องเครื่อง 200 บาท ลงแว็ก100 บาท อบโอโซน200 บาทพี่น้อง บวกเอาเด้อพี่น้องบ่แม่นราคารวม เป็นราคาบวก
รวมไปรวมมาว่า5,000 บาท
รวมไปรวมมากับหลายพันอยู่ <laughs> มอไซค์นี่ตายโตเลยนี่เพิ่น ขั้นต่ำ150 บาทพี่น้อง ล้างเคลือบสีให้พร้อม150 บาท ทีมงานเลาะคลองอ่ะนี่ มื้ออื่นมื้อสุดท้ายทำงานจะหยุดสงกรานต์แล้วพี่น้อง หยุด12เนาะมื้ออื่นวันที่11ผ่าน อุ้ยล้างเก่งมากสะอาดแจ๊บเลย มื้อนั้นถ่ายแต่ตอนเคลือบสีเนาะมื้อนี้มาถ่ายตอนล้าง ผู้บ่าวคนเดิมนี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิดังในยูทูบเบอร์เลยแหละ <laughs> เฮาลงคลองช่วงล่างแล้วล่ะบาดนี้ สีดโฟมล่างพี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิป <laughs> บาดนี้เฮาก็มาเบิ่งเขาลงคลองพี่น้อง สีดโฟมลงคลองสีรถ แล้วก็มีรถกระบะพี่เพิ่นมาล้างนำคันหนึ่งเนาะ เอาลงคลองแล้วเราก็ฉีดน้ำไล่โฟมออกให้สะอาดแล้วก็ไปเสร็จแห้งเนาะพี่น้อง บานนี้เรามาเบิ่งเขาฉีดน้ำไล่โฟมออกพี่น้อง อันนี้เพิ่นล้างใต้เบาะนำพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาล้างก็10 นาที30 นาทีพี่น้อง แต่นี่ก็กดจึ้งไปนำแน่ มันก็เลยใช้เวลาบ่หลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามนำในเด้อพี่น้องเด้อ ใครเข้ามาเบิ่งก็กดติดตามให้แน่ขอบคุณมากที่รับชม